ปัดออกก่อนไอ้โมไอ้ลูกเจ้าสิจับมากินเลยค่ะ อืม เพิ่นเห็นนี่ก็จับเขาก็เลยซื้อสุดมาผากน้องเนาะ มาบ่ทันแล้วก็บ่มีเค้กได้พี่น้องเอ้ยสิมาเป่าเค้กกะบ่ได้ไปตลาดเอาไอ้โม มีบ่ ลองหนุ่งดูไอ้โมตัวนั้นนะตัวตัวสีหนามาด้วยบัดนี้ จ้าเอ ฟ้าติโตคือสวยงามแท้อันนี้นะ โดยกล่าวสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ โดยมาพบพ่อน้องอาร์ตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้ก็ยังอยู่เพื่อนไอโมคือเก่าเนาะโดยอ่ามาต่อ อี พี สองพี่น้องเอ้ย อ่าว่านี่ก็บ่ได้มาเนาะพี่น้องหลังจากเพิ่นแบบ อ่าเฮือนเพิ่นก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วเฮือนเอื้อยเพิ่นเนาะสร้างเพิ่นก็เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเงียบเหงาคักมื้อนี้ โดยก็ว่านี่ก็เป็นวันเกิดของน้องมนเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าครบรอบหนึ่งปีแม่เพิ่นว่าเนาะโดยเอาพี่น้องเอ้ยแต่มื้อนี้ก็น้องอาร์ตี้ก็ซื้อสุดมาผากน้องมนเพิ่นเนาะอ่าในวันเกิดวานนี้แต่ว่าบ่ได้มาวานนี้เนาะเดี๋ยวก็สิมามื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยซื้อสุดเนาะมาให้น้องเนาะก็ว่าสิซื้อมาแต่โดนแล้วแหละ พอดีมันซื้อในบ้านเพิ่นนี่นะเนาะบ้านเพิ่นซิมโดย เดี๋ยวสิมาให้น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย สุดเพิ่นนุ่งหั้นแหละเนาะ พอได้เปลี่ยนเพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยมีดอกพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยมีสุดนุ่งหั้นนะ เนาะแม่ก็คือว่าหั้นแหละบ่ค่อยบ่มีเงินสิซื้อให้ลูกกะ โดยน้องอาตีก็เลยสิมาแล้วก็มาซื้อให้น้องเพิ่นนำ เอาพี่น้องจังใดก็เดียวกับเขาไปหาไอโมเพิ่นเลยเนาะโดย โดยพี่น้องเนาะ เปิดภาพมากะบดคือเก่ามื้อนี้กะ อ๋อ เอื้อยเพิ่นสินั่งอยู่ลุ่มพี่น้องเอ้ยบัดนี้กะเพราะว่านั่งอยู่เทิงมันกะอึดอัดเนาะ มีเฮือนงามเลยนั่งอยู่กองตารางได้บัดนี้ อืม พอดีน้องมนเกือก <laughs> ป้าดีใจ ดีใจเห็นยังมน โอ้ <laughs> โหข้านออกเลย อ๋อเห็นยังเลย อารมณ์ดีแท้มื้อนี้นะฮะ ปัดออกก่อนไอ้โมไอ้ลูกเจ้าสิจับมากินเลยค่ะ อืม เพิ่นเห็นนี่ก็จับเข้าปากแล้ว ฮะ กล่องเค้กเพิ่น ยังไออยู่พี่น้องยังบ่เซาคักอันนี้ พอดีได้หม่องน้องมนต์เพิ่นคานพี่น้องเอ้ยคานไปนี่แหละนี่ เนาะ ถูยาดูมน ถูยาก่อน เฮ้ย นิ่งนิ่งนิ่ง สบายดีอะโม
สบายดี
โดยเอาแม่กับลูกคือหนังห่างแท้แม่กับแม่แล้วไปหนังกับแม่พุ่นแม่นบ่ไอโมครบรอบหนึ่งปีแม่นบ่อ๋อโดยน้องเพิ่นก็ครบรอบหนึ่งปีพี่น้องเอ้ยบัดนี้วันเกิดเนาะวานนี้ก็เป็นหยังอะนะเห็นไผ <laughs> อืมมาหาแม่พี่แล้วมาหาแม่พี่นี่ๆไปหาแม่แล้วคานไปหาแม่ไป <laughs> ไปเลยไหมโอ้ส่งกันจะผู้เฒ่าอันนี้ <laughs> มึงเนี่ยตวงแท้ตวงว่า <laughs> อันนั้นโตมันไปใช่แหละโมนะฮักบ่มันบ่ดังแล้วมาพี่มาพี่ก่อนเลยอืมอืม <laughs> จมลิโตเพิ่นนะเอารถเจ้าน่ะมาจอดอยู่นี่บ่อยโมงกลางคืน อืมห้องน้ำนะเข้าได้เลยบ่ใส่ได้เลย อืมพี่มาหาพี่มามาเอาพี่ อืมรถหาวนอนแล้วพี่น้องไอ้บัดนี้ <laughs> คือห้องกากาแค่อืม โดยเนาะมาวันนี้ก็ซื้อสุดมาผากน้องมนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเป็นหยังอันนี้วานนี้บ่ได้มาเนาะเป็นวันเกิดของเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็เลยซื้อสุดมาผากน้องเนาะ
เออ
มาบ่ทันแล้วก็บ่มีเค้กได้พี่น้องเอ้ยสิมาเป่าเค้กกะบ่ได้ไปตลาดเนาะเอาไอ้โม
เล็กบ้านขึ้น
มีบ่
นี่
ลองนุ่งดูไอ้โมตัวนั้นนะตัวตัวสีนะสีม่วงนะอันนั้นเป็นสุดเย็นแต่นะมันบ่งาม <laughs> รูปบ่บ่งามแต่ซื้อติพอดีอยู่บ่หรือว่าจักว่าโตคนนะก่อนบ่เอา
ลก
แกะ
ลกลกลก
ให้เพิ่นถอดเปลี่ยนให้น้องเพิ่นก่อนพี่น้องไอ้ลองเลยลองนุ่งเลย <laughs> บ่ฮู้จักหม้องขายเค้กเนาะแถวบ้านนี่อาจจะอยู่
เด้อยู่บ่อนคายเสือนี่เด้
มีติ
มี
หม้องเดียวกันเด้เราซื้ออันนี้นะ
เออ
คือบ่เห็น อืมแต่ฮู้จักก็ซื้อเค้กมาเป่าแล้วเนาะมนเนาะ <laughs> เพิ่นใส่ก็งามๆนะพี่น้องไม้ละแนงนี่เนาะโอ้รถก็คักปานหยัง <laughs> นี่ใส่ส่งได้แล้ว คิดว่าเติงซะดอก คือว่าสีคือแฮงเลยตัวนี้สีม่วงในห้องก็มัก <laughs> โมใส่ไม่ไหวใส่ให้ลูก <laughs> เวลาเพิ่นใส่เสื้อเพิ่นคือบ่อยากให้ใส่เนาะ <laughs> บ่ นี่แล้วบัดนี้ดีๆด้วยหมอยืนปีนหนามาด้วยบัดนี้จ้าเอ ฟ้าติเตอร์คือสวยงามแท้อันนี้นะ สุดสวยพี่น้องเอ้ยพอดีเลย ตอนแรกคิดว่า
งามเด้
น้อยกว่า ลูกไผ่นี่บ่
ลูกไผ่นี่
ลูกไผ่
ลูกแบะหรือลูกแบะหรือลูกงัว
<laughs> อืมตาแพงแท้เอาแขวเพิ่นเกิดแล้วบ่อะโม มอนยิงแขวดู ยิงยิง
ลูกแบะอะไรนี่ค่ะ
เบิ่งดูแขวนะให้ลุงป้าเบิ่งนำแหละ <laughs> แน่
ฮันดี
นุ่งสุดงามแล้วกับพี่น้องไอ้ลูกสาวเพิ่นนี่ ซื้อสุดมาให้น้องเพิ่นคิดว่า <laughs> ป้า
เพิ่นเห็นเกิดเพิ่นนี่
บ่ ใช่แต่ว่าแป้นเนาะอืม ซื้อมาให้ก็พอดีเลยอันนั้นมีแต่ว่านุ่งกลางคืนก็ได้มันตวงมันเย็น
เอาไว้ในฟัง
สีสีม่วง
เอาเวลาฝึกเพิ่น
เออนี่น้องขึ้นเฮือนนี่ตัวนี้ก็งามคือกันเป็นชุดเด้ มีกระโปรงแต่ว่าใหญ่โพดเฮาว่ามันสิลามโพดเฮาเลยบ่เอา
นี่จับเกิดขึ้นมา
เออใส่โอ้
เพิ่นอยากใส่
อืมใส่เกือบต้องสีงามเนาะมีแต่เท่านี้บ่ มีกิ่งเดียวนะ
อืมที่มันเปลี่ยน
เออ มักใส่เกือบเนาะ มนเอ้ยมาผีดูมาให้แม่ใส่ให้แล้วคานมาแล้ว <laughs> เออคือเลยสุดเพิ่นหั่นนะ
มาจ้ามาจ้า
อืม
มา ลูกแบะหรือลูกงัว
ลูกแบะเนาะมนเนาะ <laughs> หัวว่าลูกแบะ <laughs> วันเกิดเพิ่นมีน้อยพอดีเลย เห็นวันนี้โอ้ว่าวันเกิดไอโมบ่ว่าหรือวันเกิดไผวะวันเกิดลูกพี่น้องเอ้ยวันเกิดแม่นี่เฮายังดนแล้วเนาะ กายวิทย์มาเลยแม่นบ่ไอโม
ปิดมาแล้ว
อืมเดือนสามเด้ มีแต่มื้อหน้าก่อนจังจัดอีก น้ำมนต์เนาะ <laughs> สิออกไปไสอยู่บ่มื้อนี้ไอโม
ออกไป
ไปซื้อหยังอะนะ
ซื้อผัก
อ๋อซื้อบัตร <laughs> อืมงามแท้อันนี้ กระตุนน้อย <laughs> ส่งแบบแพรนี่ก็แพรยืดได้พี่น้องเนาะนุ่งง่ายพร้อม แบบแพรมันยืดหั้นนะ
อืม
ป้อนเขาก็บ่กินเนาะป้อนเขาก็บ่กินอันกินแต่นม แปลว่าเวลาถ้าเพิ่นบ่กินนมนี่สิกินข้าวอยู่บ่ไอ้โม เออ บางทีเจ้าก็บ่ค่อยให้กินก็ได้นมนะให้ป้อนข้าวก่อน เพราะว่ากินนมหลายมันก็อันนั้น ผึ่งมึงดูสุดตัวนั้นนะมันเป็นอะไร มีสุดอันนี้จะเป็นสุดกีฬาเนาะแม่นบ่ นุ่งสบายอยู่
บา
ใหญ่มันบาง
มันอ้อย
นี่
มันอ้อย
สองสุดเนาะซื้อมาพอดีเปลี่ยน วานนี้ได้จักชุดวานนี้โม
สามสิบ
สามชุดก็พอดีแหละเวลาซักให้ลูกนุ่ง ช่วงที่สบายเนาะนั่งแบบนี้เบิ่งนี่ <laughs> มีหมองนั่ง ท้องฟ้ามื้อนี้ก็แบบ ฝนอยากคือฝนสิมาเลยเนาะครึ้มหลายเลยพี่น้องเอ้ยฝั่งลาวเนาะเมื่อวานนี่ก็เมื่อซืนนี่ก็ฝนตก เลย ฝนกลับมาหวีแทนลูกหรือบ่อันนี้ก็ งามเลยยังว่าย่องเสือน้องมนอยู่ เออ มน มนเอ้ยอิหยังอันนี้มันบ่อันนั้นบ่ฮะมันบ่บาดมือบ่บ่เอา นี่นี่นี่ เอานี่ อืม เวลาอาบน้ำนะอาบอยู่ไสอะโม
เอาแล้ว
อ๋ออยู่ในห้องน้ำ อันนี้ก็บ่ได้อาบแล้วบัดนี้เนาะ <laughs> มันบ่มีอันนั่นแหละเด้อาบอยู่ในก็ดีแหละ อืม ทั้งทั้งเฮือนก็ปัดเรียบร้อยบ่อะโม
ล้างแล้ว
โอ้ แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวไอ้คักอะไรบัดนี้ สวยงามนะ อืม อะโมขึ้นไปเบิ่งทางเทิงหน่อยเด้อ ขึ้นไปบันไดนี่ยังบ่ได้ลองขึ้นเลย มันน้อย เบิ่ง ลองขึ้นก่อนพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดนี่ อ่า อันนี้มีสองอันเลยเนาะพี่น้องอันนี้เพิ่นเฮ็ดแนวจับเนาะเวลาขึ้นก็จับอันนี้ก็ได้ <laughs> ลองก่อน เออคักอันนี้อันนี้ สบายพี่น้องเอ้ยเพิ่นบันไดเพิ่นเฮ็ดพอดีงามเลย โอ้ เทิงเฮือนเพิ่นก็ใส่กระแจเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ขอเอ้ยโมมาขึ้นมาเบิ่ง <laughs> โดยเออคักอะไร เด้ ประตูเพิ่นก็ใหญ่งามแฮงเนาะ ทางแคมนี่เพิ่นก็สิใส่ไม้อันแบบนี้เลยพี่น้องแบบว่าผนักกันแบบ ย้านเด็กน้อย ตกหั้นแหละเนาะ เพราะว่าเราอันนั้นก็สบายบ่ตก น้องมนต์ก็ เล่นอยู่ลุ่มเนาะอยู่ลุ่มพอดี โอ้มีอันนี้นำพี่น้องเวลาบ่อยู่ <laughs> เวลาบ่อยู่ก็อัดเนาะ อ่าคักแท้นี่ โอ้ เพื่อนไอ้โมเพิ่นสูงพี่น้องเอ้ย แนมเห็นเบิดทุกหลังเนาะเห็นแต่หลังคา <laughs> แต่หลังเฮือนพี่น้องเห็นเบิดเลย เพราะว่าเฮือนเพิ่นสูงกว่าหมู่หั้นนะมันก็สิคักเนาะ บรรยากาศก็ดีโล่งแฮง เฮือนสูงก็เย็นสบายเนาะ โอ้ บ่สิ้นบันไดพี่น้องบ่เคยขึ้นหลังอันคันไดแบบนี้เนาะ ทางฝั่งลาวเฮาสิเอิ้นว่าคันไดพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นสิเอิ้นบันไดบ่แบบนี้แหละเนาะ ว้า สวยงามแฮง เอาตอนจะล้างนะเอาน้ำบ่ไอ้โมล้างนะ อ๋อล้างเลย เป็นหยัง <laughs> อืม
เมื่อคืนนี้ ฝันว่า มีคนซื้อรถให้
เจ้าฝันว่ามีคนซื้อรถให้
แม่
โอ้
เขาบ่ได้ซื้อรถไปซื้อมา
<laughs> เจ้านะ
ฮึเขาหั้นแหละ
เขานะ โอ้ตอนแรกว่าพันว่าสิมีคนซื้อรถให้ โอ้ข่าวดีแล้วนี่เนาะจักว่าเป็นจริงบ่จัง
ซื้อรถให้เพราะว่ากลายเป็นหมาเอ้า
<laughs> เออ
มันนี่ให้
บ่เจ้านะ
เออ
<laughs> โอ้ยสร้างว่าวแท้นี่ สิได้รถใหม่แล้วโมเบิ่งนี่เนาะอืม แต่ก็มีข่าวอยู่ติมีอยู่บ่
ยัง
ยังอยู่ อืม อดเอาหั้นแหละจั่งใดเนาะรถก็ไปบ่ได้แล้วพี่น้อยจอดไว้ คือว่า มีคนซื้อก็บ่ขายบ่ <laughs> สิเอาเมียนบ่โมหรือว่าจั่งใด
เอื้อยเราสิเอาแล้ว
อืม
เอื้อยเราสิซื้อต่อ
เพิ่นสิซื้อไปแปลงอันนี้บ่
อันน่ะให้ไอ้ดองเราไปเฮ็ดเวียกเด้
อืม มันเก่าแล้วก็แบบนี้แหละรถเฮาก็คือการเพเท่าใดเทื่อเลย ใครแต่ว่ากงอิหยังมันยังดีอยู่ เอาตอนแรกนะจะเอามาได้ใส่เสื้อโมรถอันนี้
ซื้อนำลุงจ้า
อ๋อซื้อต่อนำเพิ่น มันก็เก่าแล้วเนาะเฮาขี่ไปกับพี่น้องเอ้ยเหลือแต่โครงห้างพู้ <laughs> รถก็ได้ ใครแต่ว่าทนอยู่ขี่ไปขายเครื่องรอบเมืองสวรรค์
ฮอดกิโลค่ะ
อืม ไปฮอดเซโนพู้นบ่
ไปฮอดสวนน้ำเด้
เออเก่งแล้วเนาะ ส่ำนี้ก็ดีแหละพี่น้องเอ้ยคือรถใหม่นี่ก็จักบ่ดีนี่ก็ไปไกลบ่ได้เนาะมันบ่ได้อันนั้นดอก บ่สำคัญว่าเก่าหรือใหม่ขอแต่จักดี อืมจะซื้อต่อนำเพิ่นเท่าใดอะโมแต่เก่า
หกแสน
อืมหกแสนกีบ พอได้ขี่ไปขายเครื่องขายของพี่น้องเอ้ยแต่เก่าแต่ว่าตอนนี้ก็ มันไปบ่ได้เลย หมดแล้วบัดนี้ ถ้าว่ามีรถนี่ อายนะพี่น้องเอ้ย ถ้าว่ามีคนอัน ถ้าว่ามีรถนี่สิไปขายเครื่องอยู่บ่อะโม
ไป
อ๋อไปคือเก่า <laughs> โดยคิดว่าสิบ่ไปเลยอืม แต่บ่ไปผัดแฮ่งบ่มีหยังกินเนาะอะโมเนาะ จักสิเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย ก็คือแบบว่าเออหูดยานางอิหยังในป่านี่ก็ได้อยู่แต่ว่าลูกหั้นแหละเนาะบ่มีไผเอาแล้วก็ ยุงกัดนี่แฮ่งคักแล้ว <laughs> ดิ้นผู้เดียวอยู่ อืม
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าอย่าอย่าคานเข้าห้องน้ำได้เลย <laughs> อัดก่อนเอ้ยโมย อืม เอออัดไว้ก่อน เพิ่นอยากเพิ่นอยากคานไปห้องน้ำเลยนะพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> อืม ประตูห้องน้ำก็งามเนาะเป็นประตูยาง <laughs> ห้องก็กลาง ดินผู้เดียว ตอนกลางคืนนี่เพิ่นนอนไวอยู่บ่โม เออ เด็กน้อยเนาะกำลังลิ้น ใครแต่ว่าแม่เพิ่นก็ดีขึ้นแล้วพี่น้องอาการบ่สบายเนาะ
เจ็บไหมเลย
หึ
เจ็บไหมเลย
เจ็บหัวบ่อืมนั่นแหละว่าหรือว่าเป็นน้ำเจ้ากินมันโพดบ่จักหาวะ แบบมันๆอิหยังน่ะหยุดก่อนแบบเรื่องมันอิหยัง
วันนี้กิน
อืม
ยังกระแลมสองหลอด
เค้กเค้กอิหยังก็คือกันเด้มัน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 เด้มันมีแต่ไอศกรีมอิหยังเต็มอยู่ ไผบ่ถือก็ยัดเข้าห้องบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ยมันมัน งามแท้เกิบเพิ่นนี่ นี่มนต์นี่มาเอาเกิบนี่แล้วนี่ เกิบไผนี่ มาคานมาแล้ว <laughs> เห็นแล้วก็แนม เดี๋ยวๆมาเอานี่
ใส่ไปกว่า
อืม <laughs> ได้แต่ได้แต่โปรตีนหนึ่งติ เอาใช่ว่าจะสิไปหาหรือว่าไปไหมเขาสิเอาลูกให้เจ้า เพราะว่าเพิ่นบ่มีรถไป กระแจ้อยู่ไสวะบ่เห็นตลอดเลยมั้งเอ้ย เงินเพิ่นทอนมากินนี่ก็เหียได้เฮานะ ไปโลดเดี๋ยวสิเอาให้ดอก อืม
ไปเลยนะ
ไปเลยบ่อย่าได้ มีรถคันเดียว <laughs> มาพี่ม่อนมานี่ แม่ไปห้านเลย มาพี่เร็วเฮานะ โอ้ยแพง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 บ่ให้บ่ให้เด้เด้เด้ ไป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  ไปไป ไป เด้เด้เด้ไปไปไปเอ้ยอืออุ้มมาอืออือโอ้ เบิ่งเบิ่ง พี่น้องเอ้ย <laughs> ให้แม่ไปห้านก่อนแม่กับแม่สิไปห้านบ่มีรถไปนี่ อืมใครแต่มาตรงเวลา <laughs> น้ำมนต์เนาะ โอ้สิไปนำแม่บ่หึ ไปบ่ โตจมจมพี่น้องเอ้ยผู้ ผู้สาวน้อย <laughs> ซื้อเสือมาฝากเพิ่นพี่น้องเอ้ยซื้อซื้อซื้อสุดเนาะสองสุด เพราะว่าเป็นวันเกิดเพิ่นว่านี่ก็บ่ได้มาเลยซื้อสุดมาให้น้องมื้อนี้ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มเนาะ เรือนเพิ่นก็สวยงามแบบอ้อน่าอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะสวยงามคัก โอ้อืม จึบจึบจึบ บ่ให้เด้อมนเด้อเดี๋ยวแม่มาเด้อ เออ <laughs> ใครแต่อยู่น้ำเอื้อยอยู่มื้อนี้ มื้อแต่เก่าบ่ได้อยู่ได้อันนี้ให้แท้ให้ว่า เดี๋ยวมา เขาไปลินถาปะ ไปลินถาปะ หลินนี่เนาะนั่งหลินเนาะ อืม เออแพงแพงแพงไป เป็นยังเป็นยังนี่นี่นี่ กาบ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  <laughs> ดึง อ้าวเออ ยิ้มอยู่ อ้าวอ้าวบ่หายมึง บ่หายบ่หาย อืม เพิ่นออกไปซื้ออันบัตรเพิ่นให้เลยเพราะว่าถ้าว่าเมื่อแล้วก็บ่มีรถไปมีแต่ไปยืมรถไอโฟนนั่นแหละเนาะ เด้เด้เด้แวงแวงแวงนี่นี่นี่ หาเสียงยังมัน เสียงยังนี่ <laughs> นี่นี่เกือบน้อยนี่ อ่ะ ลองลิ้นดู อืม <laughs> โดยพี่น้องเลย เดี๋ยวก็สิอยู่น้ำน้องมนต์ก่อนเนาะแม่เพิ่นไปห้าง บ่หายละบ่หายอืม เดี๋ยวแม่มาเด้อให้จบคลิปก่อน อืม โดยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเนาะมากะซื้อสุดมาฝากน้องพี่น้องเอ้ยสองสุด ว่าเป็นวันเกิดเพิ่นก็บ่ได้มาเนาะก็เลยซื้อสุดมาให้น้อง โดยเดี๋ยวก็สิขอลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยเอ้ยโมเพิ่นออกไปห้านแล้วสิอยู่น้ำน้องเพิ่น อ่าจากคลิปนี้เนาะน้องลาตี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี